เรื่อง เหตุเกิดแห่งกรรม และกรรมนั้น ย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลายอันเป็นที่บังเกิดแห่งอัตภาพ ของบุคคลนั้น
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุทั้งสามประการเหล่านี้มีอยู่เพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลายสามประการเหล่าไหนเล่า สามประการคือโลภะเป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลายโทสะเป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย โมหะ เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโลภะ เกิดจากโลภะ มีโลภะเป็นเหตุ มีโลภะเป็นสมุทัยอันใด กรรมอันนั้น ย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลายอันเป็นที่บังเกิดแห่งอัตภาพของบุคคลนั้นกรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใดเขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้น ในอัตภาพนั้นเองไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทันทีหรือว่าเป็นไปอย่างในเวลาถัดมาหรือว่าเป็นไปอย่างในเวลาถัดต่อมาอีกก็ตาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโทสะเกิดจากโทสะ มีโทสะเป็นเหตุมีโทสะเป็นสมุทัยอันใดกรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลายอันเป็นที่บังเกิดแห่งอัตภาพของบุคคลนั้นกรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใดเขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเองไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรมหรือว่าเป็นไปอย่างในอุปปัชชะ หรือว่าเป็นไปอย่างในอปรปริยายะก็ตาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กรรมอันบุคคลกระทำแล้ว ด้วยโมหะเกิดจากโมหะมีโมหะเป็นเหตุมีโมหะเป็นสมุทัยอันใด กรรมอันนั้น ย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลายอันเป็นที่บังเกิดแห่งอัตภาพของบุคคลนั้นกรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใดเขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเองไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรมหรือว่าเป็นไปอย่างในอุปปัชชะหรือว่าเป็นไปอย่างในอปรปริยายะก็ตาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเมล็ดพืชทั้งหลายที่ไม่แตกหักที่ไม่เน่าที่ไม่ถูกทำลายด้วยลมและแดด เลือกเอาแต่เมล็ดดีเก็บงำไว้ดีอันบุคคลหว่านไปแล้ว ในพื้นที่ซึ่งมีปริกรรมอันกระทำดีแล้วในเนื้อนาดีอันหนึ่งสายฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมล็ดพืชทั้งหลายเหล่านั้นจะพึงถึงซึ่งความเจริญงอกงามไพบูลย์โดยแน่นอนฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นคือ กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโลภะเกิดจากโลภะมีโลภะเป็นเหตุมีโลภะเป็นสมุทัยอันใดกรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลายอันเป็นที่บังเกิดแห่งอัตภาพของบุคคลนั้นกรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใดเขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทันทีหรือว่าเป็นไปอย่างเวลาต่อมาหรือว่าเป็นไปอย่างในเวลาถัดมาอีกก็ตามกรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโทสะ เกิดจากโทสะ มีโทสะเป็นเหตุมีโทสะเป็นสมุทัยอันใดกรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลายอันเป็นที่บังเกิดแห่งอัตภาพของบุคคลนั้นกรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใดเขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเองไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทันทีหรือว่า เป็นไปอย่างในเวลาถัดมาหรือว่าเป็นไปอย่างในเวลาถัดมาอีกก็ตามกรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโมหะเกิดจากโมหะ มีโมหะเป็นเหตุมีโมหะเป็นสมุทัยอันใด กรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลายอันเป็นที่บังเกิดแห่งอัตภาพของบุคคลนั้นกรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใดเขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเองไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรมหรือว่าเป็นไปอย่างในอุปปัชชะ หรือว่าเป็นไปอย่างในอปรปริยายะก็ตาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้แลเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้มีอยู่เพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลายสามประการเหล่าไหนเล่าสามประการคืออโลภะเป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลายอโทสะเป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลายอโมหะเป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยอโลภะ เกิดจากอโลภะ มีอโลภะเป็นเหตุ มีอโลภะเป็นสมุทัยอันใดเพราะปราศจากโลภะเสียแล้วด้วยอาการอย่างนี้เองกรรมอันนั้นย่อมเป็นกรรมอันบุคคลนั้นละขาดแล้วมีรากถอนขึ้นแล้วถูกกระทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันด้วนทำให้มีความไม่มีมีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยอโทสะเกิดจากอโทสะมีอโทสะเป็นเหตุมีอโทสะเป็นสมุทัยอันใดเพราะปราศจากโทสะเสียแล้วด้วยอาการอย่างนี้เองกรรมอันนั้นย่อมเป็นกรรมอันบุคคลนั้นละขาดแล้วมีรากอันถอนขึ้นแล้ว ถูกกระทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันด้วนทำให้ถึงความไม่มีมีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยอโมหะเกิดจากอโมหะมีอโมหะเป็นเหตุมีอโมหะเป็นสมุทัยอันใดเพราะปราศจากโมหะเสียแล้วด้วยอาการอย่างนี้เองกรรมอันนั้นย่อมเป็นกรรมอันบุคคลนั้นละขาดแล้วมีรากอันถอนขึ้นแล้วถูกกระทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันด้วนทำให้ถึงความไม่มีมีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเมล็ดพืชทั้งหลายที่ไม่แตกหักที่ไม่เน่าที่ไม่ถูกทำลายด้วยลมและแดดเลือกเอาแต่เมล็ดดีเก็บงำไว้ดี บุรุษพึงเผาเมล็ดพืชเหล่านั้นด้วยไฟ ครั้นเผาด้วยไฟแล้วพึงกระทำให้เป็นผงขี้เถ้า ครั้นกระทำให้เป็นผงขี้เถ้าแล้วพึงโปรยไปในกระแสลมอันพัดจัด หรือว่าพึงลอยไปในกระแสน้ำอันเชี่ยวในแม่น้ำ เมล็ดพืชทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพืชมีมูลอันขาดแล้ว ถูกกระทำให้เหมือนตามีขั้วยอดอันด้วน ทำให้ถึงความไม่มีมีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดาโดยแน่นอนนี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นกล่าวคือ กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยอโลภะเกิดจากอโลภะมีอโลภะเป็นเหตุมีอโลภะเป็นสมุทัยอันใดเพราะปราศจากโลภะเสียแล้วด้วยอาการอย่างนี้เองกรรมอันนั้นย่อมเป็นกรรมอันบุคคลนั้นละขาดแล้ว มีรากอันถอนขึ้นแล้วถูกกระทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันด้วนทำให้ถึงความไม่มีมีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดา กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยอโทสะเกิดจากอโทสะมีอโทสะเป็นเหตุมีอโทสะเป็นสมุทัยอันใดเพราะปราศจากโทสะเสียแล้วด้วยอาการอย่างนี้เองกรรมอันนั้นย่อมเป็นกรรมอันบุคคลนั้นละขาดแล้วมีรากอันถอนขึ้นแล้วถูกกระทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันด้วนทำให้ถึงความไม่มีมีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดากรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโมหะกรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยอโมหะเกิดจากอโมหะมีอโมหะเป็นเหตุมีอโมหะเป็นสมุทัยอันใดเพราะปราศจากโมหะเสียแล้วด้วยอาการอย่างนี้เองกรรมอันนั้นย่อมเป็นกรรมอันบุคคลนั้นละขาดแล้วมีรากอันถอนขึ้นแล้วถูกกระทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันด้วนทำให้ถึงความไม่มีมีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดาดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้แลเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลายกรรมใดอันผู้กระทำเห็นอยู่ว่าเกิดแต่โลภะเกิดแต่โทสะเกิดแต่โมหะก็ตามกระทำแล้วน้อยก็ตามมากก็ตามกรรมนั้นอันบุคคลนั้นพึงเสวยผลในอัตภาพนี้นั่นเทียววัตถุอื่นหามีไม่เพราะฉะนั้นภิกษุผู้รู้ประจักษ์ซึ่งโลภะโทสะและโมหะกระทำวิชาให้เกิดขึ้นอยู่ย่อมละทุกขติทั้งหลายทั้งปวงได้ ดังนี้